ค่ะ วันนี้ก็พาเข้าสวนนะคะ มาดูกันแต่งกิ่งอะโวคาโดค่ะ นี่ค่ะอะโวคาโดเรานะคะอะโวคาโดเราปลูกได้ จะปีหนึ่งแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ตัด2รอบแล้วค่ะ เพื่อที่ให้มันแตกกิ่งนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้แผลของเราที่เราตัดค่ะ แล้วมันก็จะแตกนะคะ มันแตกลงไปเป็น2กิ่ง ไม่งั้น มันจะไม่เป็นพุ่มค่ะ เสร็จแล้วขึ้นมานะคะ ขึ้นมาตรงนี้เราก็ตัดแต่งอีก เพิ่งตัดไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเลื่อยให้คมนะคะ ตัดเฉลียงค่ะ ไม่งั้นน้ำมันจะค้างนะคะ เฉลียงแบบนี้นะคะ ให้มันเหนือข้อประมาณนิ้ว2นิ้วค่ะ ตรงนี้มันก็จะแตกออกอีกนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มแตกออกแล้ว แล้วก็ทาด้วยปูนแดง ถ้ามีปูนแดงก็ทาด้วยปูนแดงค่ะ อันนี้เลื่อยมันไม่คมเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีใครมีเรื่องคมก็เลื่อยเฉียงเลยค่ะ มันจะได้ไม่ น้ำนะคะ เวลารดน้ำมันจะได้ไม่ค้างตรงนี้นะคะ มันมีโอกาสเน่า ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าตัดแล้วมันจะตายไม่ตายนะคะ จะให้ดูค่ะ ตรงโคนต้นเห็นไหมคะ ออกเลยมันก็จะได้เป็นพุ่ม ไม่งั้นอะโวคาโดของเราจะสูงค่ะ เก็บยากอีกนะคะ อันนี้พันลูกใหญ่ค่ะ ไปตรงนี้ออก นี่นะคะ เราก็ดูแลง่ายนะคะ ก็ปุ๋ยคอกธรรมดาตัดแล้วก็ เอาให้ปุ๋ยคอกน้ำหนักชีวภาพนะคะ มารดก็ได้ค่ะ จะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ให้ดูต้นนี้ปลูกใส่กระถางค่ะ พัน034นะคะ ของเวียดนามค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ ตัดตรงกิ่งกระโดงมันออกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็น2กิ่งนะคะ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดเฉียงๆ แล้วก็ป้ายด้วยปูนแดงค่ะ มันจะได้แตกกิ่งออก มันจะได้ไม่ขึ้นสูงค่ะ ไม่งั้นเราจะดูแลลำบาก
นี่จะพามาดูตัวอย่างของต้นอะโวคาโดที่ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ เห็นไหมคะ สูงชะลูดขึ้นเลยค่ะ เราก็จะดูแลลำบากค่ะ เพราะว่าต้นมันสูงนะคะ อันนั้นก็ถ้าใครอยากให้ต้นเป็นพุ่มต้นเตี้ย ก็ให้ตัดแต่งกิ่งค่ะ เราจะได้ดูแลได้ง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูการตัดแต่งกิ่งอะโวคาโดนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ